สวัสดีครับ ผมนายอมรเทพ ภมรสุจริตกุล เป็นเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกกาแฟของบ้านละวูตำบลเมืองแหงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ครับผมลักษณะเด่นของกาแฟบ้างละวูเป็นกาแฟ เชอรี่ที่เม็ดใหญ่ แล้วก็เปลือกหนา แล้วก็ รสหวานคล้ายๆแบบ กิ่งซากุระ ซึ่งเนื่องจากว่าอยู่บนพื้นที่ห่างจากน้ำทะเลสูง ตั้งแต่1,400ถึง 1,530มันความชื้นมันสูง มันห่างจากน้ำดับน้ำทะเล แล้วก็ตลอดทั้งปีเนี่ยอุณหภูมิ มันอยู่ที่ 12ถึง18 องศา แล้วก็ แดดเนี่ยไม่ค่อยมีแดดไม่ค่อยมีปุ๊บเนี่ยปัญหามันก็คือจะเกิดจากโรคเชื้อรา และที่จะพบกันบ่อยๆในสวนกาแฟ ซึ่งเชื้อราตัวนี้ มาเป็นปัญหาและอุปสรรคให้กับพี่น้องชาว กาแฟที่อำเภอเวียงแหงบ้านละวูเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่า แสงแดดอาทิตย์หนึ่งก็ได้รับแค่ไม่กี่ชั่วโมง อันนี้คือเป็นปัญหาและอุปสรรคนะครับ ซึ่งประชาชนเองได้รับประโยชน์อย่างมาก ซึ่งเนื่องจากว่า ขาดความรู้ ทางด้านความรู้และวิชาการที่จะไปปลูกหรือจะไปปฏิบัติ ซึ่งไม่สามารถที่ ทำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นทางอาจารย์แล้วก็ทางคณะ ที่ให้ความรู้ แล้วก็วิชาการเข้ามาก็ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นอย่างมาก ที่จะต้องให้ความแนะนำหรือให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนต่อๆไปอยู่คู่กับชาวกาแฟตลอดไปครับ
รสชาติของกาแฟนะ แล้วก็รู้จักการชงกาแฟ อยากให้ ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้ไปดูแล้วก็ไป ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกกาแฟ และวิธีการ ปลูกกาแฟและกับการดูแลรักษา ทางด้านของ ทางเยาวชนหมู่บ้านปันเกียด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรนุช สาสถา เป็นตัวแทนเกษตรกรบ้านโป่งแยง ลักษณะเด่นของกาแฟโป่งแยงนะคะ เมล็ดใหญ่ สีสวย รสชาติดีค่ะ ปัญหาคือโรคแมลงคือมีมอดนะคะ ระบาดในพื้นที่ของโป่งแยงนะคะ ทางลูกสวนสมาชิกก็ได้ ดูแลแล้วก็รักษาโรคจนหายแล้วอะค่ะ เริ่มดีขึ้นแล้วอะค่ะ ได้ความรู้มากมายค่ะ อย่างเช่น การปลูก การดูแลรักษา แล้วก็การตลาด การผลิตตั้งแต่เชอร์รี่หมัก แล้วก็ขั้นตอนเป็นสารค่ะ ลูกสมาชิกของกลุ่มผู้ปลูก กาแฟยังขาดความรู้ เพราะว่าเป็นเกษตรกรที่เริ่มปลูกใหม่อะค่ะ ยังต้องการความช่วยเหลือด้านการปลูกให้ได้ผลผลิตดี แล้วก็มีคุณภาพอะค่ะ
สวัสดีครับ ผม ตั้มสลันสีเขียวฮะเป็นเกษตรกรอำเภอเชียงดาว อยู่บ้านปางมะโอฮะตอนนี้ ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กาแฟอาราบิก้าบ้านปางมะโอครับลักษณะเด่นของเมล็ดกาแฟบ้านปางมะโอนะฮะค่อนข้างเป็นเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพดีเหมือนกันฮะ จะมีความหอม ในเรื่อง ของกลิ่นชาและก็ กลิ่นของมะกอกฮะเวลาที่เราไปคั่วอ่อนนะฮะมีลักษณะเด่นมีความหอมค่อนข้างที่จะเป็น มีเอกลักษณ์ เป็นของตัวเก่า ปัญหาที่ผ่านมาของการปลูกกาแฟนะฮะปีก่อนเนี่ยมี ในเรื่องของไฟป่าเข้ามานะฮะทำให้ผลผลิตของเกษตรกรเสียหายและก็ ผลผลิตในเรื่องของผลของกาแฟเนี่ยก็ลดลงน้อย แล้วก็ในเรื่องของกระบวนการผลิตเราก็มีปัญหาที่ ยังขาดองค์ความรู้แล้วก็เริ่มทำความเข้าใจกันยังไม่ได้ชัดเจนแน่นอนเนื่องจากกระบวนการการ process ต่างๆนะฮะ ชาวบ้านยังค่อนข้างการร่วมมือยังน้อยอยู่ เพื่อจะนำไปสู่การผลิตเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพที่ดีต่อไป การมาอบรมครั้งนี้นะฮะร่วมกับ คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่นะ ก็ทำให้ได้ความรู้หลายๆอย่าง ก็ได้ทำให้รู้ในเรื่องของการจัดการระบบ ในหมู่บ้านต่างๆ การที่ว่าเราปลูกกาแฟอย่างต่างๆ ก็เป็นถือเป็นการรักษาป่าไม้ไปตัว การบริหารจัดการกลุ่ม ชุมชน เรื่องการทำการตลาด การท่องเที่ยวการทำโฮมสเตย์มีผลต่อกาแฟอย่างใด แล้วกาแฟมีผลต่อการท่องเที่ยวในรูปแบบลักษณะใดก็ทำให้ได้รู้เพิ่มขึ้น ในอนาคตนะฮะก็อยากให้คณะเกษตรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะจัดโครงการดีๆอย่างอี้ไปเรื่อยๆนะฮะถ้ามีโอกาสผมจะเข้าร่วม เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อเกษตรกร ผู้ปลูกกาแฟตัวกลุ่มเกษตรกรตัว ยะ ก็ทำให้ได้รับประโยชน์หลายๆอย่างหลายๆด้าน